ไป โอ้โห ได้ตั๋วดำสองใบ หีบเลือก ยู อาร์ สองอัน
ตั๋วเหลือง สี่ร้อยหกสิบ ใบ จะได้ เอส เอส อาร์ กี่ตัว ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ BlackCloverMobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ ห้าห้า ตลอดไปใน ไอ ดี ของจานน็อตนะครับทุกคนนะก่อนรับชมคลิปต่อทุกคนผมขอฝากเว็บสุ่มรหัสหรือเว็บซื้อขายรหัสของผมก่อนนะครับทุกคนนะซึ่งกล่อง เก้าสิบเก้า บาทเติมสต็อกให้ทุกคนเรียบร้อยนะครับทุกคนนะและกล่อง ยี่สิบห้า บาทก็เติมสต็อกให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับทุกคนนะและก็ยังมีกล่องใหม่ล่าสุดเป็นกล่องละสองบาทนะผู้สนับสนุน ไอ ดี คือจานน็อตนะครับทุกคนนะก็เหมากล่องนั้นก็คือการันตี ไอ ดี ไปเลยนะครับทุกคนนะไปดูกันเลยไป
สำหรับใครกำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man อาร์ วี Black Clover หรือเว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man อาร์ วี Black Clover ขอเสนอเต๋าเชช็อปครับผมอัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนใครยังไม่มีสมาชิกสามารถไปกดที่สมัครสมาชิกได้นะครับผมสมัครสมาชิกก็กรอกเป็นชื่อผู้ใช้ทุกคนนะผมจะกรอกมั่วไปนะ ดับเบิลยู อี อี ห้าห้า กันนะเป็นชื่อผู้ใช้นะผมส่วนรหัสก็เป็นต้องตั้งขั้นต่ำเจ็ดตัวผมใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะผมยืนยันรหัสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดผมส่วนอีเมลทุกคนใส่มั่วได้ผมเป็นอย่างเงี้ยผมใส่มั่วไปนะอีเมลอ่ะอีเมลผมใส่มั่วเลยทุกคนนะไม่ต้องใส่ถูกก็ได้นะสำหรับอีเมลทุกคนนะและกดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกคนนะอ่ะเข้าสู่ระบบเรียบร้อยทุกคนนะในเว็บผมก็จะมีไอดีดองตั๋วล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดทุกคนนะที่เปิดทุกวันเสาร์นะแล้วเป็นกล่องสุ่มสุลต่านทุกคนเริ่มต้นสิบห้าบาทมีเกลือทุกคนนะในกล่องก็จะมีพวกตั๋วดำไอดีไก่ตั๋วแล้วก็เป็นไอดีรหัสเทพนะครับผมแล้วก็เป็นเงิน wallet ทุกคนนะแล้วก็กล่องสุ่มสิบบาทวัดใจทุกคนนะกล่องนี้ก็จะมีพวก support ไอดีรหัสเทพแบบว่าไม่เทพมากทุกคนนะแล้วก็เป็นไก่ตั๋วแล้วก็ดองดำครับผมแล้วก็กล่องสุ่มสุดเทพผมเป็นกล่องสุ่มสุดเทพแบบว่าไม่มีเกลือทุกคนนะในกล่องนี้ไม่มีเกลือกล่องละยี่สิบห้าบาททุกคนนะจะเป็นไอดีระดับเทพแบบหลายไอดีมากๆนะครับทุกคนตอนนี้ผมยังไม่เติมสต็อกให้ทุกคนนะเดี๋ยวจะมาเติมสต็อกให้นะผมแล้วก็มีเป็นเงิน wallet ไก่ตั๋ว support แล้วก็จะเป็นไอดีดองดำนะทุกคนนะสำหรับกล่องสุ่มระดับเทพนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีสินค้าเพิ่มเติมทุกคนสินค้าเพิ่มเติมก็เป็นไอดีสุดเทพที่ตอนนี้ผมยังไม่ลงสต็อกทุกคนนะเป็นไอดีวันพระแม่สุดเทพนะแล้วก็เป็นกล่องสุ่มแล้วก็เป็นไอดี อาร์ วี สุดคุ้มนะครับผมแล้วก็เป็นไอดีดองตั๋วเซิร์ฟล่าสุดนะทุกคนนะและสำหรับใครอยากได้โค้ดไปสุ่มฟรีทุกคนนะกดที่ติดต่อกดที่ติดต่อไปจะเด้งมาที่ Facebook ผมเลยทุกคนนะสามารถมารับโค้ดสุ่มฟรีกันได้นะผมนะแค่แจ้ง username ที่สมัครในเว็บผมนะครับผมประมาณนี้ครับผมฝากกันด้วยครับ
โอเคครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาเปิดตั๋วเหลืองทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ ใบในดีของจานน็อตนะครับทุกคนนี่โอ้โหดูดิ สี่ร้อยหกสิบ ใบมาดูกันคนมันจะได้ เอส เอส อาร์ กี่ตัวนะแต่ก่อนไปรับชมคลิปต่อผมขอฝากไปดูอันดับพลังจานน็อตก่อนนะครับทุกคนนะตอนนี้อันดับพลังจานน็อตอยู่ที่อันดับหนึ่งนะครับทุกคนนะอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าเอ้ยไม่ใช่ดิหนึ่งร้อยล้าน ไอหนึ่งร้อยล้านห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้านะครับทุกคนนะอันดับสองเป็นสปีดี้ครับผมอันดับสามเป็นคุณเอิร์ธเจดนะครับทุกคน อันดับสี่เป็นจรักกี่โมงนะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ ส่วนพระเจ้าเต่าเชอยู่ที่อันดับที่เจ็ดของเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนนะ ก็คือดันไม่ขึ้นแล้วนะครับทุกคนส่วนพาดาตอนนี้จาน็อตอยู่ที่สามครับผมอันดับหนึ่งคือคุณจอนนะครับผมแล้วก็ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่อันดับที่หนึ่งครับผมเป็นกระบองเหล็กยี่สิบสองล้านโอ้โหโคตรเวอร์ทุกคนนะแล้วกิวอยู่ที่หนึ่งครับผมเป็นกิวไนท์แมนนะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะส่วนยอดเติมเงิน ไอ ดี เนี้ยถ้าใครอยากดูนะครับทุกคนนะฝากส่งผมไปหนึ่งหมื่น subscribe นะครับทุกคนนะจะได้เปิดยอดเติมเงินของจานน็อตให้ทุกคนได้ดูกันสักทีนะครับทุกคนนะอ่ะมาดูหน่อยดูนี่จานน็อตอัปเดตอะไรบ้าง หลุนก็กรอบประตัดเลเวลหนึ่งคมแฝกเลเวลสองแรงบิดเลเวลสามหัวใจนั้นเลเวลสามวายูฟื้นชีพเลเวลสามดักลงเลเวลสามนะครับทุกคนนะก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรมากนะส่วนนี้ก็ใส่เป็นเอา พี วี พี นะครับทุกคนนะนี่ปีศาจ อาวุธโอ้โหเบิ่มเบิ่มมาอาวุธสวยมากนะบอกเลยอาวุธสวยมาก ต่อสู้แล้วก็เทคนิคครับผมแล้วก็สายพลังนะครับทุกคนนะเออกลยุทธ์ใส่ประมาณนี้นะใครอยากไปใส่ตามก็สามารถไปใส่ตามกันได้นะครับทุกคนนะมาดูกันตอนนี้ผมขอดูก่อนว่าจานน็อตขาดตัวอะไรบ้างนะ ขอดูตรง เอส เอส อาร์ แล้วกันนะครับทุกคนขาดตัวอะไรบ้างโอ้โหเหมือนจะขาดเป็นกาโลกับดวงเนตรนะครับทุกคน เออในสองตัวนี้มันไม่มีในตัวไม่มีในตัวเหลืองอ่ะเออมันมีในตัวแดงอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยไปเปิดตัวแดงในดีจานน็อตให้แล้วกันนะตอนนี้จานน็อตดองอยู่ที่ร้อยห้าสิบสามใบนะเดี๋ยวไว้ผมไปขอจานน็อตมาเปิดตัวแดงตามหากาโลกับดวงเนตรมาให้จานน็อตแล้วกันนะครับทุกคนนะซึ่งตัวเหลืองเนี่ยผมขอดูก่อน <laughs> แต่ละตัวแม่งกุยจัดแต่ทุกคนนะมาลุ้นกันแล้วกันสี่ร้อยหกสิบใบเนี่ยผมจะได้สีทองกี่อันนะครับทุกคนนะสิบใบแรกเลย แบบผมขอแบบรวดเร็วนะครับทุกคนนะโอ้โหสติงไม่ใช่สติงมาสเตอร์มันชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรวะตัวเนี้ยผมขอดูก่อนนะอ๋อสติงมาสเตอร์ถูกแล้วโอ้โหผมก็มั่วนะต่อครับผม โหลที่สองมาดูกันสีทองมาไหมฟึบฟึบ โหลที่สาม ไป เฮ้ยทองทองไหมโอ้ย โลซีไป ไม่ทองเลยนะครับทุกคนโอ้ เฮ้ยไม่ทองไม่ม่วงโลห้า ผมถามจริง เฮ้ยโอ้โหโลหกครับผม ไป แบบรวดเร็วนะครับทุกคนนะโอ้โหทอง โลเจ็ดขอสักร้อยใบมาหนึ่งตัวได้ปะเออหนึ่งร้อยใบต้องมาหนึ่งตัว โลแปด โอ้ย แห้งแก่งมาทุกคนนะโลเก้า เฮ้ย เอาดี เอาดีโลสิบ เอาดีๆ โอ้โหโลสิบเอ็ด เฮ้ยเสียงเริ่มเสียงเสียงเริ่มท้อทุกคน โลสิบสองเฮ้ยเอาดีๆ โอ้โหสิบสาม โอ้โหเอาดีๆหน่อยเอาดีๆหน่อย เฮ้ยสิบสามแล้วเฮ้ย สิบสี่ สิบห้าเนี่ยต้องมาสักตัวนึงละจริงๆ จริงๆเฮ้ยเธอกดจังดิ สีทองไม่ออกเลย อ่ะให้ข้าวหอมเคเคกดนะครับทุกคนนะมาดูกัน สิบห้า ถ้าออกนี่เกินนะผมบอกเลยนะเกินเบอร์นะโอ้โหไม่ออกครับผมสิบหก เฮ้ยมาไหม โอ้โหก็ยังไม่ออกครับทุกคนอุ้ยมาว่าสิบหกโอ้โหฮะเกมไม่ได้พูดลบหลู่ฉันขนาดนี้ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยสิบเจ็ด สิบเจ็ดมา สิบหกมาหนึ่งตัวทุกคน สิบเจ็ดมา สิบแปดแล้วสิบไม่รู้สิบเท่าไหร่นะสิบแปดน้องทุกคนนะตอนนี้ ไปโลที่สิบเก้า ยังไงหุยกระตุกนิดนึงโอ้โหยี่สิบ มา มา ทองโอ้โห ยี่สิบเอ็ด อือหือมาไหม มาเหอะยี่สิบเอ็ดไอ้ด้าพุดดิ้ง ยี่สิบสอง อ๋อ ยี่สิบสามอือหือแม่งเอ้ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มาไหม มาไหม ยี่สิบเจ็ดโอ้ย แห้งกว่าทุกคนยิง ยี่สิบแปด ไปดูกัน ยี่สิบแปดแล้วนะ สามร้อยใบต้องมาสักสองตัวนะ ยี่สิบเก้าโอ้โหแห้งจัด แห้งจัดทุกคน สามสิบ โอ้โหเปิดกับมึงอีกอะโอ้ย สามเอ็ด มาไหมมาไหมมาไหมอือหืออือหืออือหือ สามสองมาหน่อย มาหน่อย เฮ้ยอย่าบอกนะสี่ร้อยหกสิบใบได้ตัวเดียวอะสามสามเวอร์ไปจริง เวอร์ไป สามสี่ โอ้โหเวอร์ไปจริง เกมเวอร์ไปเกม สามห้า โอ้โหหนักกว่า หนักกว่าทุกคน หนักกว่าสามหก โอ้ยหนักจริงจริง หนักจริงเชี่ยสามเจ็ดโอ้ย สามสิบแปด สามสิบแปด สามสิบแปดแล้วนะ สามเก้าแล้วนะ จะสามเก้าแล้วนะน้องโอ้ย สี่ร้อยใบ เรียบร้อยกูบอกเลยเฮียสี่ร้อยหกสิบใบมาหนึ่งตัว โอ้โหจะรั่วทุกคน เฮ้ย โอ้โหเอ้ยมาอีกตัวครับผมมนุษย์ ไอเชี่ยวัคซีนเหม็น เออบอลพลังงาน เฮ้ยอย่างน้อยสองตัวครับทุกคนนะอีกห้าสิบใบนะขออีกตัวหนึ่งได้ปะอีกห้าสิบใบ ขออีกตัวหนึ่งได้ปะ ขออีกตัวหนึ่งนะ ห้าสิบใบนะขออีกตัวหนึ่ง มา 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 เอ้ยมา ยี่สิบใบสุดท้าย โอ้ยี่สิบท้ายยี่สิบใบสุดท้ายครับทุกคนมาดูกัน มา มา โอ้โห เกลือปะเนี่ย เกลือครับทุกคนโอ้โหสี่ร้อยหกสิบใบได้มาสองตัวนะครับทุกคนนะสาระสีทองนะ เฮ้ย ก่อนจบคลิปทุกคนผมพาทุกคน ไปดูโค้ดล่าสุดนะซึ่งโค้ดเนี้ยเป็นโค้ดที่เฉพาะ เฉพาะเขาเรียกว่าอะไรอะเฉพาะ วี ไอ พี นะครับทุกคนนะซึ่งการที่จะเป็น วี ไอ พี ของกิลด์แมนได้ก็คือต้องมียอดเติม ถึงประมาณไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่ผมเคยเติมไม่นานแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าโค้ดอะไรนะครับทุกคนนะเดี๋ยวตัดไปที่ ไอ ดี หลักผมเลยทุกคนนะก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์หลักของผมแล้วนะเดี๋ยวผมจะพาไปกรอกโค้ดกันนะครับทุกคนนะซึ่งโค้ดเนี่ยผมบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าของรางวัลมันจะเป็นอะไรนะครับทุกคนนะกดไปเลยแล้วกันยืนยันโค้ด ฟึบไปโอ้โหได้ตั๋วดำสองใบ หีบเรียก ยู อาร์ สองอันแล้วก็ตั๋วอัญเชิญเทคนิคอีกสามอันนะครับทุกคนนะโค้ดนี้นะครับผมนะเดี๋ยวถ้าผมมีโค้ดแบบนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปแจกใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับการสุ่ม ไอ ดี จานน็อตแล้วก็การพามาดูโค้ดล่าสุดกันวันนี้นะครับทุกคนนะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนนะส่งผมไป หนึ่งหมื่น subscribe นะครับทุกคนนะแล้วเราจะไปยอดดูยอดเดิมเอ้ย อะไรของเขาเนี่ยเราจะไปดูยอดเติม ไอ ดี จานน็อตกันนะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ